พระราชธิดารัชกาลที่สี่เห็นอะไร ถึงกับต้องกลั้นพระสรวลในพิธีพระศพเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแขไขดวง ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแขไขดวงพระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ทอดพระเนตรสิ่งหนึ่งระหว่างพิธีพระศพสองเจ้านายชั้นผู้ใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จนเป็นเหตุให้ต้องกลั้นพระสรวลก้มลงบ้วนพระโอษฐ์กระโถนเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น เรื่องราวข้างต้นเกิดขึ้นในงานพระราชทานเพลิงพระศพของสมเด็จพระเจ้ามหายิกาเธอ กรมพระยาสุดารัตนราชประยูรและสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจตุรนรัศมีกรมพระจักรพรรดิพงษ์เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม รัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปลูกพระเมรุมณฑปในเขตพระราชวังบวรสถานมงคล ทิศเหนือของวัดบวรสถานสุทธาวาส วัดพระแก้ววังหน้า เรียกว่า พระเมรุพิมาน จากบันทึกความทรงจำของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลพระธิดาในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เล่าความทรงจำครั้งร่วมพิธีพระศพของเจ้านายทั้งสองพระองค์ซึ่งจัดพร้อมกันโดยมีรัชกาลที่ห้าทรงเป็นประธานระหว่างราชรถเชิญพระศพไปตั้งยังพระอุโบสถหม่อมเจ้าจงจิตถนอมที่ประทับอยู่ณพลับพลาพิธีบันทึกถึงบรรยากาศคราวนั้นว่า ข้าพเจ้าสังเกตดูพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงเศร้าโศกมากโดยที่ทรงระลึกว่าสมเด็จพระเจ้ามหายิกาเธอ ซึ่งทรงเรียกว่า เสด็จยาย แต่ทั่วไปเรียกทูลกระหม่อมแก้ว ทรงเป็นพระขนิษฐาของกรมสมเด็จพระมาตามหยิกาเธอ กรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ในรัชกาลที่สาม ทั้งทรงเป็นพระอภิบาลของพระองค์มาแต่ยังทรงพระเยาว์กับสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอทั้งสองพระองค์ด้วย จึงเป็นเหตุให้เจ้านายข้างในต้องทรงระวังพระองค์มาก ไม่กล้าทรงพระสรวลเพราะกลัวจะถูกกริ้ว ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแขไขดวง ในงานครั้งนั้นกรมหลวงทิพยรัตน์กิริตกุลินี ในบันทึกเรียก เสด็จอากรมหลวง ทรงเล่าให้หม่อมเจ้าจงจิตถนอมฟังว่า ขณะที่พระศพตั้งอยู่บนพระเมรุพิมาน เสด็จอาแข หรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแขไขดวงพระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ทอดพระเนตรบางสิ่งเป็นที่น่าขัน นึกอยากสวน หัวเราะ ออกมาแต่ทรงกลั้นหักห้ามพระหทัยไว้ก่อนจะก้มพระพักตร์ซ่อนกิริยาดังกล่าว ดังว่า เสด็จอาแขทอดพระเนตรภาพเขียนฝาผนัง เห็นพระขี่คอช้างและยกมือทำวันทยาหัตถ์รับคำนับคน ทรงกลั้นพระสรวลไม่ได้ต้องฟุบพระพักตร์ลงไปบ้วนพระโอษฐ์ พระเจ้าบวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวงจันทร์ทอดพระเนตรเห็นก็พลอยทรงพระสรวลไปด้วย แต่ไม่ทรงทราบว่าทรงขันอะไรเสด็จอาแขชี้พระหัตถ์ให้ทอดพระเนตรภาพเขียน เลยยิ่งทำให้ทรงพระสรวลหนักขึ้น แต่ทุกพระองค์ต้องเอาผ้าปิดพระโอษฐ์ สิ่งที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแขไขดวงทอดพระเนตรคือภาพเขียน พระขี่คอช้างและยกมือทำวันทยาหัตถ์รับคำนับคน จนต้องกลั้นพระสรวลนั้นสันนิษฐานว่าคือจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดบวรสถานสุทธาวาส และปัจจุบันยังพบเห็นได้อยู่ ภาพเขียนดังกล่าวมีรายละเอียดตรงตามบันทึกหม่อมเจ้าจงจิตถนอมทุกประการ คือเป็นภาพพระภิกษุบนหลังช้างแขนยกสูงโดยมือแตะบริเวณหน้าผาก มีชาวบ้านนั่งกราบไหว้ แต่ภิกษุในภาพอาจมิได้ทำ วันทยาหัตถ์อย่างที่พระองค์เจ้าแขไขดวงเข้าใจ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าท่าทางดังกล่าวคือการยกมือกันแสงแดดเท่านั้น ภาพ พระภิกษุบนหลังช้างจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดบวรสถานสุทธาวาส อหนึ่งรศ หนึ่งร้อยสิบเก้า พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นับเป็นปีแห่งความโศกสลดเพราะมีการพระราชทานเพลิงพระศพเจ้านายหลายพระองค์ด้วยกัน นอกจากสองพระองค์ข้างต้นแล้วยังมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่แปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ รวมถึงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่ห้าอีกถึงสามพระองค์ได้แก่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์ สมเด็จเจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร